อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขนมครกยกถาดสตอรี่กับไอเดียดีๆในการทำหน้าขนมครกที่ช่องเขยเทวดาแฟมิลี่มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำหน้าขนมครกเป็น เม็ดสีค่ะ แบบนี้นะคะ น้ำตาลเม็ดสีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกคน เผาเตาก่อนนะ วอร์มเตาก่อน เปิดไฟเบานะคะใช้ไฟรอบนอกอย่างเดียวนะ ไฟข้างในไม่ต้องเปิดนะคะ แล้วก็ใช้เบ้าเช็ดนะ ชุบน้ำมันนะคะ แล้วก็เช็ดไปที่เบ้าของกาขนมครกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test ในส่วนของกระทะนะคะ ว่ามันร้อนได้ที่หรือยังนะคะ หลายๆคลิปที่อ้อมไม่ได้ test ให้ดูเนี่ย ก็คือว่าเหมือนเราชำนาญแล้วนะว่าเอ้ยประมาณนี้ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะ test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนก็ยังยังดูไม่เป็นนะ ว่ามันแบบร้อนใช้ได้หรือยังอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือใช้ขวดน้ำนี่เองค่ะ ฉีดฉีด test นะคะ เป็นละอองน้ำนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ ถ้าหยดน้ำมันแบบ หายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแบบร้อนแล้วนะคะนี่ อันนี้คือร้อนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหยอดแป้งเลย สูตรการผสมแป้งอยู่ท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบจ้า แบบนี้นะคะ ตามด้วยส่วนของกะทินะคะ ปิดฝา สองถึงสาม นาทีค่ะ เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ครบ สองถึงสาม นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดออกจ้า นี่นะคะ โอเค กะทิหน้าตึงๆเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาสุกนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าตาแล้วก็ยกถาดกันค่ะ นี่นะคะ อย่างที่บอกวันนี้ค่ะ เราทำเป็นเม็ดสีแบบนี้นะคะ เป็นน้ำตาลเม็ดสีแบบนี้ นี่นะคะทุกคน น่ารักมากๆเลย น่ากินด้วยนะคะ สีสันสดใสนะคะ เป็นเม็ดสีเม็ดน้ำตาลนะคะ ที่ใช้สำหรับตกแต่งเบเกอรี่นะคะ เอาก็เอามาเป็นไอเดียในการทำหน้าขนมครกของเราในวันนี้นะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามายกถาดกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนต้นอ้อคิทเช่นนะคะ ด้วยไฟล์เอกสารสูตรขนมครกยกถาดนะคะ ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด และ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของข้าวหอมมะลิปั่นนะคะ เป็นข้าวหอมที่หุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวอ้อจะค่อยๆทยอยใส่นะคะค่อยๆแบ่งใส่นะ แล้วก็ทำการปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ จนหมดเลยนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นเราก็จะปั่นนะคะ ปั่นจนเป็นเนื้อละเอียด เป็นเนื้อเหมือนน้ำนมเลยนะคะ แล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อนมๆนะคะ ละเอียดเลย เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของการผสมแป้งขนมครกยกถาดนะคะ วันนี้เราทำที่สูตร หนึ่งกิโลนะคะ เริ่มต้นกันที่น้ำตาลปี๊บค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ น้ำปูนใสนะคะ จะต้องแช่ไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะ ถ้าจะให้ดีแช่ไว้สองคืนเลยนะคะ แล้วก็ตักในส่วนของหน้าที่เป็นฝ้ามาใช้นะคะ อันนี้เราใส่ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ส่วนประกอบตัวต่อมาค่ะ เป็นแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งกิโลกรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกิโลกรัมลงไปเลย วันนี้เราทำสูตร หนึ่งกิโลนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดขายใหม่ๆเนาะ แบบตลาดเล็กๆนะคะ ตลาดชุมชน ตลาดหมู่บ้านอะไรเงี้ย เราเริ่มที่ หนึ่งกิโลกรัมก่อนก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย เบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ผงฟูค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำข้าวหอมปั่นของเรานะคะ ที่เราปั่นไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเปล่านะคะ อีก ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวอ้อจะใส่ล้างในส่วนของเครื่องปั่นที่เป็นข้าวหอมปั่นออกไปด้วยเนาะ จะได้แบบนี่ล้างเครื่องไปด้วย ได้ส่วนผสมที่เหลือด้วยนะคะ แบบนี้นะ โอเค จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะโอเคค่ะ ถ้าสังเกตว่าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเข้ากันแล้วก็เป็นอันใช้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแป้งขนมครกค่ะต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวกะทินะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะกะทินะคะ หนึ่งกิโลค่ะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่านะคะ หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ และตัวแป้งนะคะที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ ขออนุญาต เอาที่ติดบีเกอร์ลงไปก่อนนะคะ ถ้วยตวง จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้ในส่วนของตัวกะทิที่ใช้ทำขนมครกยกถาดแล้วค่ะ